บริษัทที่เป็นคู่สัญญากับรัฐทั้งหมดได้รับการแจ้งอย่างไม่เป็นทางการว่าขณะนี้เงินของรัฐบาลยังไม่เข้าขอเลื่อนการจ่ายตามที่ได้ตกลงกันไว้นั่นคือพอเบิกเงินไป เงินรัฐบาลยังไม่มาก็เลื่อน คนที่ทำงานกับภาคราชการตอนนี้ได้รับผลกระทบทุกคน เงินไม่เข้าครับตอนนี้ นี่ข่าวร้ายที่สอง เอาละครับท่านที่เคารพครับก็มาถึงข่าวร้ายที่สามวันนี้ให้แต่ข่าวร้ายก็แล้วกันข่าวร้ายที่สามวันนี้เป็นวันที่62จากวันที่18ธันวาคม2567มาถึงวันนี้62วันแล้วที่เลยเส้นตายที่กองทัพภาคที่3ยื่นคำขาด ให้ว้าแดงย้ายทหาร ย้ายฐาน กองกำลังติดอาวุธของชาติพันธุ์ว้าที่ตั้งอยู่ตลอดแนวชายแดนไทย ตั้งแต่อำเภอปรางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน มาที่อำเภอปรายจังหวัดแม่ฮ่องสอน